สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Civic ek หรือรุ่นตาโต ตัวนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่อง D17A ของญี่ปุ่น เครื่องลงเล่มแล้ว เกียร์ธรรมดาเข้าชิดๆ ของเหลวถ่ายให้หมดแล้ว หม้อน้ำอลูมิเนียม แอร์เย็น แอร์แผงยาวครับ เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบาย เป็นดิสเบรก4ล้อ ช่วงล่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดัง โช้คอัดน้ำมันมาพร้อมโหลดเตี้ย4ต้น กระจกมองข้าง คัฟสแควร์ ล้อแม็ก P1 ยางปี 2022 นะครับ ยางใหม่ๆ ภายในสวย เบาะคู่หน้าปลาย กระจกมองหลังซูม พวงมาลัยใหม่ค้ำซีใหม่ ดิฟฟี่ 6 ตัว สนใจดูรถได้ที่อ่อนนุช 66 กรุงเทพมหานครครับ หรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรง เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ